โอ้ดินแดนสุวรรณภูมิประเทศ อาณาเขตนครหลวงพระบาง บรรพการร่วมกันขยันสรรสร้าง เสียงทองล้านสางเอกอ้างฟ้าลาธรณี ความหั่งมีสีมือเรื่องลือโลกา ศิลปะ ล้ำค่ามาหลายห้อยปี หลวงพระบางอารามงามดังมณีไพเห็นเป็นขวัญชีวี โชคดีสุขีสุขใจ หลวงพระบางหลวงพระบางแสนแพง เหมือนฟ้าสร้างแปลงจำแลงเฮืองหุ่งสดใส นางสังขารตำนานหมุนข้างฟังใจ งามล้ำงามเลิศวิไล ปรากฏกายให้เห็นทั่วหน้า หลวงพระบางหลวงพระบางภูมิใจ สงกรานต์ปีใด เฮนางสังขารเหินฟ้า เพื่อสลองฮีดของเลือดล้ำงามตาเคียงอยู่คู่พระสุธา นางฟ้าสังขารเยี่ยมเอ่ย
อีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมจะมาชมพระอาทิตย์ตกยามค่ายแลงแบบนี้ก็อยู่ถึงภูสีนี่ทุกคน นี่เขาสังเกตเห็นเนาะมื้อนี้หันท้องฟ้าก็บ่ปลอดโปร่งปานใดแหน่เพราะว่าฝนหากะตกไปและฝนหากะเซาเนาะแต่ว่าก็จะเห็นเป็นวันสีทองเนาะอ่างามๆอยู่เนาะจะเห็นบรรยากาศของภูเขาที่จะซับซ้อนกันบวกกับเมฆเฟื่อแล้วก็บวกกับแสงพระอาทิตย์ถ้าว่ามื้อใดที่มีท้องฟ้าเปิดแล้วบ่มีเมฆปกคลุมแบบนี้เนาะจะเห็นว่าพระอาทิตย์หันกำลังจะตกลงอ่ากำลังจะตกดินเนาะมั่ววิดจากภูจะเห็นภาพบรรยากาศที่สวยงามและก็จะเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะที่เพิ่นมักมาในจุดนี้โดยเฉพาะเลยทุกคน แต่ว่าในจุดนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศในช่วงของยามค่ายแลงแต่ว่าท้องฟ้ามื้อนี้จะบ่เปิดปานใดเนาะเพราะเนื่องด้วยจากว่าฝนตกหากะแล้วไปหว่างกี้นี้ทุกท่านไปเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศในจุดนี้ ปกติแล้วถ้าว่ามื้อใดที่ท้องฟ้าเปิดเนาะจุดนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างว่าจะหลายอ่าจะยืนเบียดกันโลดเดะทุกคนนี่บางครั้งนี่จะมักขึ้นมาถ่ายในช่วงตอนแลงๆแบบนี้เราจะแนมอ้อมรอบจะเห็นวิวของ สามร้อยหกสิบ องศาของตัวเมืองนครหลวงพระบางนั่นเองทุกคน
ชิวขึ้นมา ขึ้นเด้
เนี่ยทุกคนแนมไปเนาะก็จะเห็นวิวของเรือนชานของประชาชนที่อยู่อ้อมรอบในของตัวเมืองของหลวงพระบางเลย จะเห็นวิวประมาณนี้
広角。オッケー。広角でいいの？あ、いいよ。
เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างมาทางด้านนี้กันเนาะเพราะว่าทางฝั่งอันนั้นมีทีมก็จะเอามาถ่ายทำกันน้อยหนึ่งก็เลยย่างเว้นมาทางด้านนี้จะให้ทุกคนได้ชมวิวทางฝั่งทางกลางด้านนี้กัน จะเป็นวิวที่สวยงามเลย แล้วก็เป็นวิวที่เราสามารถแนมเห็น สามร้อยหกสิบ องศาของตัวเมืองของหลวงพระบางได้เนาะอันแล้วก็แนมไปเห็นอีกฝั่งทางกลางด้านหนึ่งก็คือจะแม่นเป็นสนามบินของหลวงพระบางนั่นเองย่างอ้อมหอมเลย นี่เนาะทุกคน วิวงาม ก็จะเห็นขวาเล็กนะขวาข้ามคานหลังคานั่นเอง ก็จะเห็นบรรยากาศยามค่ายแลงของประชาชนนะที่เพิ่นสัญจรกันอยู่ในตัวเมืองก็จะเห็นเฮือนซานที่เป็นลักษณะเท่าเทียมกันเลย อาคารสองชั้นแล้วก็ลักษณะที่เป็นหลังคาคล้ายกันเบิดเลยทุกท่าน ทุกท่านก็จะรู้กันดีเนาะว่าเมืองของหลวงพระบางนี่ก็จะเป็นเมืองที่อยู่ครึ่งกลางเนาะของภูเขานั่นเอง จะอ้อมรอบไปด้วยสายภูเขาทั้งหมดเลย อันนี้อ่าข้อเสียก็คือมื้อนี้หั้นท้องฟ้ามืดครึ้มเนาะแต่ว่าก็ยังไคกับฝนเซาตกครับจุดทางนั้นฝนตกแล้วนะทุกคน นี่แนมไปทุกคนจะเห็นเนาะสายฝนเด้อทุกคนลงนั่นนะที่เป็นก้อนเฟืออยู่นั่นอันนั้นก็คือจะเป็นสายฝนเด้อ่าฝนตกแต่จุดนั้นไปลงกันบัดนี้ทุกคนค่ำมืดละอ่าก็ได้เห็นภาพบรรยากาศเนาะก่อนพระอาทิตย์จะตกดินอยู่ที่จุดชมวิวพระธาตุภูสีนั่นเองนี่มาช่วงระยะนี้ก็จะเจอประมาณนี้แหละทุกท่านอาจจะฝนตกแด่ในบางระยะฝนเซาแด่แต่ว่าอยู่พระธาตุภูสีทางขึ้นนี่เพิ่นก็ได้มีการปรับปรุงใหม่นะทุกท่านตอนนี้นะเพิ่นก็ได้มีการเปลี่ยนอ่าหลายๆอย่างเนาะอยู่ในบ่ว่าแต่เฉพาะจุดนี้ก็มีหลายๆสถานที่สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่นก็ได้ปรับปรุงให้อ่ามันเบิ่งสวยงามขึ้นเนาะบางจุดเองจังซี่มันก็สร้างเป็นอ่าบ่อนสำหรับสอบถามแล้วก็บ่อนสำหรับในการเก็บปี้จังซี่เนาะให้มันมีความสวยงามเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นความระเบียบขึ้นอันนี้ข้าพเจ้าขึ้นทางด้านของทางด้านหน้าของพระราชวังเก่าเนาะเพราะว่าขึ้นภูสีนี้มีขึ้นได้สองทางทางหนึ่งแม่นขึ้นทางฝั่งทางน้ำคานเนาะทางขึ้นทางส่วนนั้นหันละแม่นจะไกลกว่าหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าจะย่างโค้งไกลแน่แล้วก็แต่เราจะเห็นแต่ละจุดแต่ละบ่อนน่าจะมีบ่อนให้เราเที่ยวชมอีกตื่มเนาะก็คือจะเห็นมีเป็นวัดเนาะขึ้นมาทางจุดนั้นแต่เราก็จะเห็นวิวทางน้ำคานตื่ม แต่ว่าจะไกลก่อนเนาะ แต่สำหรับทางนี้จะแม่นมันใกล้ แต่ว่ามันจะสัน แต่ว่าทางกำนั้นมันจะบ่สัน มันจะเป็นเนินๆไป แต่ค่อนข้างว่าจะไกล พระอาทิตย์ตกดินแล้ว เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะที่ข้าพเจ้าจะได้อยู่นี่มื้ออื่นก็เดินทางกลับแต่ตอนเช้าเลย เพราะว่าย่านตอนแลงเนาะมันฝนตกแน่แล้วก็บ่ได้ไปไสไกลแน่มาในครั้งนี้ เนื่องด้วยว่ากับมีภารกิจหลายอย่างเนาะมาขึ้นมาเหนือในครั้งนี้แน่กับไปทางแขวงอื่นแน่แล้วก็จึงกลับมาแวะที่นครอ่าหลวงพระบางนี่ก็พอดีมาทันในช่วงของเพิ่นจัดงานบุญพอดีเนาะก็ได้เก็บภาพบรรยากาศสำหรับงานบุญช่วงเฮือเดือนเก้าห่อข้าวประดับดินอยู่ที่นครหลวงพระบางปี สองพันยี่สิบสาม ให้บรรดาท่านเนาะได้รับชมกัน มืดครึ้มก็จะย่างลงละเดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกคนไปอ่าชมบรรยากาศเนาะอยู่ที่ตลาดมืดกัน ตลาดแลงนั่นแหละเนาะมื้อนี้ แต่ว่าช่วงตอนทำอิฐหัวแลงนั่นละแม่นฝนตกเนาะเลยเฮ็ดให้ห้างค้ามันก็ปิดไปแน่ แล้วก็กลับมาเปิดคืนละตอนนี้หันละแม่นท้องฟ้าเปิดแล้วบ่มืดงามข้าพเจ้าว่างามเลยนะจุดนี้หั่นนะหาจะแนมเห็นเป็นขั้นไดซื่อยาวลงไปแล้วเห็นมีกุกจำปา แต่ว่าค่อนข้างจะมียุงแดเพราะว่ามันหัวแรงแบบนี้ ไปก็จะพ้อกันใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะข้าพเจ้าจะเดินทางมาอีกเทื่อหนึ่งก็คือจะมาชมความสวยงามของการไหลเรือไฟอยู่ที่นครหลวงพระบางแห่งนี้ ก็จะแม่นเป็นเดือนตุลาเนาะเป็นวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบเนาะข้าพเจ้าจะมาประมาณจักยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนี่แหละเนาะสามมื้อเนาะที่จะเดินทางมาถ้าว่ามาตอนสวยจุดบริเวณนี้ก็จะเห็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งของกกจำปา แต่ว่าเรามาตอนช่วงหน้าแล้งจังซี่ก็จะบ่มีใบต้นไม้แถวนี้ก็สิเหี่ยวแห้งเนาะแต่ว่ามาในระยะนี้เราก็จะเห็นความสวยงามแบบนี้เองย่างว่ายทานเอ้ยตอนขึ้นยังห่าวขึ้นนะบัดนี้ตอนลงคือว่าอ่อนแท้ก็แม่นแม่นตอนลงยังไคก่อนเด้อเพราะว่ามันบ่ได้ปวดขาหลายเท่ากับตอนที่เราขึ้นมา
ขึ้นนะบืนนะ
อืมลงกันนี่พอดีเพิ่น
ขึ้นเทิงบ่ไปไปไปให้ขึ้นฟรีนะเนี่ยขึ้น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 ลุงจะเลิกแล้ว
<laughs> นี่เนาะทุกท่านอ่าทางลงนี่งามเด้จุดนี้เนาะถ้าว่ามาตอนสวยๆมันจะเป็นลักษณะเป็นอุโมงค์ของอันกกจำปาสองข้างทางนี่จะอ้อมรอบไปด้วยกกจำปา แล้วเพิ่นมาสร้างเป็นรูปปั้นของยักษ์นี่เนาะกำลังสร้างอยู่นี่ทั้งสองกำนี่ใส่ ฮะ แม่นแม่นแน่นอนอยู่แล้วเบิ่งจากรูปทรงนี่รูปปั้นยักษ์เนาะแต่อันนี้เพิ่นหากำลังจะเฮ็ดกำลังจะปั้น แต่ก่อนบ่มีเนาะสำหรับอยู่ทางขึ้นของพระธาตุภูสีเป็นมาสร้างปั้นรูปปั้นใส่ในจุดนี้ แต่ว่ามาตอนสวยข้าพเจ้าว่างามโลดเนาะจุดนี้หั่นมันจะเห็นเป็นอุโมงค์คล้ายกันกับอันอย่างเนาะเฮาย่างลอดก้องกกไม้หลายๆอย่างสิมันเป็นกกดอกจำปาสองกำแล้วอยู่ตีนภูสีนี่ก็มีวัดคือกันวัดอยู่ทางด้านข้างทางกำซ้ายมือของข้าพเจ้านี่ให้มันพอดีเลยลงมาพอดี ตลาดกลางคืนฮอดแล้ว เมื่อยเติบ นี่นะจุดที่ข้าพเจ้าว่าเพิ่นสร้างเป็นอัน อันนี้เนาะเป็นบริบอนที่สอบถามแล้วก็เป็นบอนเก็บปี้อยู่ในจุดนี้ แล้วบอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดใหม่ให้มีความสวยงามแล้วก็มีความสะอาดระเบียบขึ้นตื่มกว่าเก่าเป็นขั้นนี้เช็ดเป็นเฉพาะทางขึ้นแล้วก็ทางลงต่างหากอีกอ่าลงมาฮอดแล้วทุกท่าน บรรยากาศยามค่ำแลงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่ง